มาครับ รอบดึกมาอัปเดตข่าวแบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆสักข่าวหนึ่งดีกว่า เกี่ยวกับ กองหน้าดีกว่าเนาะเอากองหน้าก่อน แบบจากเมื่อคืนผลงานของทาง แมนยูเราที่พ่ายให้กับทาง Nottingham Forest ไป ปัญหาสำคัญเลยมันก็คือการจบสกอร์ โอกาสยิงมี ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ กว่าครั้ง ยี่สิบสาม มั้งถ้าจำไม่ผิด แต่สุดท้ายก็ทำสกอร์ไม่ได้ การนาโชเองก็ยิงนกตกปลาศูนย์หน้าเองเอาเซิร์กเซ่ขึ้นมาเล่นหน้าเป้า ก็ไม่เหมาะกับสไตล์เขา เขาน่าจะอยู่ต่ำกว่านี้ คันจะเอาฮอยลุนก็นั่นแหละ อย่างที่ลงมาอย่างที่เห็นกันนั่นแหละ ไม่ไหว ฉะนั้นมันมันก็เลยเป็นข่าวกับทางเลียม Delap จากอิปสวิช เอ่อกรณีนี้ถ้ากรณีที่อิปสวิชตกชั้น Delap ก็จะอยู่ราคาประมาณสัก สี่สิบ ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญา ผมมองว่าโอเคนะ เล่นอยู่อังกฤษอยู่แล้ว เล่นกับทีมอย่างอิปสวิชก็ยังยิงได้ สิบ ประตู แล้วมาเล่นกับทีมมหากาฬอย่าง manchesterunited มันก็น่าจะได้เยอะกว่านั้น คิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์ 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 กดติดตาม กด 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 ไอ้ตรงเนี้ย กดมันทุกอย่างให้หน่อยนะครับ เราจะได้มาคุยกันบ่อยๆ